โอ้ย โอ้ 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 เออนี่เป็น3-4 เมตรแล้วนั่น โอ้ยสอง นี่ครับมาเอ้ย ครับตัวเดียว ครับ เอาแขนได้บ่
ปีนออก
โอ้ยพี่น้องครับพี่น้องโอ้ยมาแล้วมาแล้วครับนี่ ครับ
วันฤดูก็ได้เองเนี่ยเขาว่า
ครับ สวัสดีครับผมครับวันนี้ก็ วัน ดีครับวันแห หนองผึ้งครับพี่น้องบ้านกุดแขตำบลนางามอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เมืองบรรยากาศครับบรรยากาศ อ่างหนองผึ้งอุ้ยว่าคนว่ามัน200ครับพี่น้อง100 200คนนึงละ บรรยากาศเดี๋ยวเบิ่งแพเด็ดปลาตัวเด็กอ่ะดีไทยให้เบิ่งเด้อครับผม
ม่อนเนาะ
เอาปลาลงนะครับ
ว่ามันห่มเลย
หมู่เฮานะครับ
โอ้
ของ ประเทศ
ย้ำมาหากล้องที่ได้ออกกล้องนะเพิ่น
วัน
บรรยากาศครับ
เมษาวันที่ 12
อ่างหนองผึ้ง
นะครับเป็นวันปีใหม่ของ
รอเวลาครับพี่น้อง
ไทยเฮานะครับถือว่า
กระสอบลงแพงเด้อเก็บไว้ข่อยได้ผู้ใดเก็บได้
หมอครับ ยงโยขึ้นได้พวกสามารถ
เอาเตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมไปลงมาอีกนะ พ่อ เมืองบรรยากาศ
มันลึกมันลึก
พอได้รุ่นวะพอได้รุ่นวะ คลิปนี้ถ่ายทำที่บ้านกุดแค่ตำบลนางามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมครับอ่างหนองผึ้งครับพี่น้อง
เอาครับผมจะเริ่มนับแล้วเด้อ3 2 1เอาตีความมุกครับ
เอา3 2 1ไป
เลยเด้อ ให้ความเวลา
จวดจวดจวด
เวลาเห็นใจพี่น้องตากแดดโดนเอาเลยครับ
นำแล้วพี่น้องเอาแล้ว
เอาฝังหมานทุกคนเด้อ
นี่ เอา
กันทุกคนทุกคน
เป็นตัวม้วนไหม เอาขารุ่นขารุ่นขารุ่นครับ โดนถือปลาบอกกันนะครับบอกกันนะถือปลาส่วนปลาแห้งไง
อ่ะโชคหมานกันทุกคนทุกคนเด้อ แต่ยังไงพยายศเลือกเขาอยู่ไสเนี่ย
โอ้
พยายงยศ เลือกเขาอยู่ไส โอ้ย
แหปลาครับ โอ้ยมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วครับนี่ ของแท้ของแท้ มาแล้วมาแล้วครับ
มาลุ่มงูกับ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ทำเก่านะครับ
ครับ
ห่างต่อ
นี่ครับเมืองปากต่อนานี่ครับ ปากต่อนานี่ครับ ได้รุ่นได้รุ่น
โอ้ออกตาหอดหาง6 เซน
ครับ หนองมันกว้างนะครับ
อุ้ยเบาตายครับเบาตายเบาตาย
แต่ว่าเนี่ยหนองมัน
ครับนะครับโอ้ยครับ นี่ครับนี่ครับ โซ่กล้องนะครับไอ้โซ่กล้องนะครับ
ก็ได้เองดอก
นี่ครับ
วันฤดูก็ได้เองเนี่ยเขาว่า
โอ้ยครับโอ้ยนี่ครับ
นะครับจังไดกับวันแหละมัน
บรรยากาศบรรยากาศ
ต้องมา
โอ้มาแล้วก็นั่นไปแล้วเสือแดงอ่ะนะโอ้ กรรมการผู้ว่าแหความมัวหรอ โอ้ โทษโทษโทษกรรมการว่าแหอะไร
ไปอีกแล้วหมันหมัน
ก็หมันเดี๋ยวว่า โอ้
ห่วยห่วยห่วยเป็นปลาลากแล้วครับ
สวยด้วยนี่เนาะ นะครับ ระวังให้ดีเด้อคณะกรรมการว่าปลาสิขาดแหมานะ
นี่ครับ
ปลาขาดแหบ่รับบ่
นี่ครับปลานิ่นเหรอ
ปลานิ่นหน่อยครับ
ระวังเด้อวันเด้อระวัง
นี่ครับ
นั่นล่ะครับแหเนี่ยกับเรื่องที่แหละเนาะ
กะสิโยกเงกโยกเงกนะครับ โอ้นี่ครับปลาจอกครับปลาจอก
เอาเรื่องเดียวกัน
พี่น้องได้รุ่นได้รุ่น
ปลาจอกปลาจอก
โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ในการ
แกไม่เนี่ย
ครับเบื้องปากนี่ครับปากตาครับผม ถึงครับถึงวะ พ่อ ตา ทางนี้นะ ครับ นี่ครับหมานที่กันทางนี้ โอ้มาตรฐาน เชียนเหียภาคอีสาน ครับ ห้าวบัดไดถือบ้านนั่นครับ นี่ครับ จ้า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  ของแท้ของแท้ โอ้ นี่ครับ เอาบัดไดถือบ้านนั่นครับ
เอาเลือดเฝ้าเอาเฝ้าเหนียว
เฝ้าเฝ้าเฝ้าครับวันดูได้ดูครับ
ดูได้เมื่อย
ได้เมื่อย
ตา
ถือแล้วถือแล้วครับของไงครับ พ่อหัวเมาพ่อ อุ้ย ครับ เฮ้าเฮ้าเฮ้าเบิ้งครับปากนี่ถือแล้วพี่น้อง บัวไปเลยครับ เมืองกันจะจะเมืองกันจะจะ ครับในรุ่นบ่ อยู่ครับอยู่บ่ครับ อยู่บ่ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โหครับ โอ้ โอ้ยปลานวลจันทร์บ่
จีนปะจีน
ปลาจีนพอยกขึ้นนะอุ้มไป ครับนี่ครับ โอ้ โอ้ดู นี่ครับ มาตรฐานมาตรฐาน ครับ เบิ่งครับเบิ่งครับกล้องสีโยกเงียกนะครับถือเอาครับเลี้ยวครับพี่น้อง มาแล้วครับปากคุณครับพี่น้อง
ปลาตัวนี้เราก็ขึ้นมาขายทางของด้วยกันเด้อนะครับทางของด้วยกันนี่ที่เพื่อซื้ออยู่นะ
ครับ นี่ครับตัวหนึ่งฮะ เฮ้ยพ่อ เขาแล้ววะ โอ้ไปยังนั่น
ปลาจีนปลาจีน
นี่ครับ เอ้ย ครับ สุดยอดสุดยอด มาตรฐานปลาจีนครับมันเป็นปลาไทย โอ้ครับ มันสิบ่ขาดวะนี่ ครับเบิ่งบู๊เป็นตัวเป็นโลดครับนะครับ
ได้แล้วก็ว่ามันจะกินยันใจเอาล่นล่ะ
ถึงตัวเดียวอ่ะ ครับ โอ้โห หมัน
ครับครับครับ
พอมาจากบ้านได้นี่
อยู่นี่ละอยู่กับบ้านนี่ละ
บ้านกุแคบ่
แม่น
โอ้มาตรฐานมาตรฐาน นี่ครับ โอ้ยตัวงามครับครับพี่น้อง
พอดีพอดีกิน
ครับผม
หมดใหญ่โพดบ่น้อย
เอาแม่หวีกับมาบ่ครับสวัสดีครับนี่แม่หวีกับมาครับบ้านเพื่อนขาง
บ้านเดียวกัน
โอ้ยมาพ่อบ้านเดียวกันตัวนี้โอ้ยตายครับผม
ก็ยังใจว่าบ้านเดียวกันเนาะ
คนสองบ้านค่ะ
โอ้ย
คนสองบ้าน
ครับ
แล้วข่อยบ้านอื่นเขายังใจว่าเจ้าเป็นบ้านเดียวกันกับเราเนาะ
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องบู๊ยครับ เอาคนเป็น200คนหน่อย100 100 200ครับพี่น้อง เอาเบิ่งเสียตายเอาโอ้ปลาโดดเสียตาย ครับเดี๋ยวคุณจอมครับเสียตายครับ เบิ่งซุ่มซุ่มซุ่มยุบซุ่มยุบ
หางเนี่ย ลมทั้งกล่องทั้งคน
หันมาพี่หันมาทางพี่พี่น้องเห็นน้ำ ครับซุ่มยุบ ลากเรือไปเลยครับพี่น้องลากเรือไปเลย ลากแพบอกเพื่อนน่ะ เสียงตายบ้านข้างโอ้ย ไปโอ้ยเต๋อเพื่อน ครับปลาจีนครับพี่น้อง
โอ้ยหมดแล้วล่ะพี่น้องได้ถือปลากระเดินเลี่ยมดอก
นั่นบ่ เพราะว่าเบิด โอ้ดึงแล้วพี่น้องดึงขึ้นมาแล้ว หนักแหวะครับคุณ ครับผม เพิ่นหมันนะครับไปกัน อุ้ยไปอีกแล้วอุ้ยของแท้ของแท้อุ้ยครับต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 ับ เออหมันครับปลาจีนน่ะ3-4 เมตรแล้วครับฟังนั่นแค่นี้ครับ ปลาจีนมาครับ โอ้ยเพิ่นจังไดแหเพิ่นคือเขาทางเพิ่นดีแท้ปลาพุ่น โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน อู้ปลาโดดปลาโดดในกระชัง <laughs> โอ้ พ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่ได้ปลาจีนใหญ่ครับนะครับ รุ่นเพิ่นรุ่นน้ำกันครับ ปลาจีนลายครับดงปลาจีน อ่างน้องเพิง หนังน้าตา
โอ้ขึ้นห้า
เดี๋ยวนี้นะ
ห้าแผลเหรอ
นี่ครับโอ้
นั่นพื้นนั่นพื้นนั่น
โอเคไหน
เออพอกินนั่นแหละ
ใส่ ครับกล้องมาถึงกล้องมาถึง เสือสมว่าปลาจีนไงทั้งคุณครับ
อ๋อ
คุณ
แม่นที่ซื้อแม่นที่ขายสำหรับถือปลาไปถือปลามา
โอ้มาตรฐานครับพี่น้อง ในรุ่นครับพามาเบิ่งบรรยากาศม่วนดี
อ๋อแต่สร้างเจ้าคณะกรรมการนี่ก็ยังบ่ทันมีเด้อให้แม่ค้าเอามาเอาเองแต่สร้างนั่น
ครับ
เดี๋ยวจะว่าแต่สร้าง
ใส่
แต่สร้างห้อง
นี่ตัวหนาครับเนี่ยเอาจนได้ครับนี่
ให้ผู้เจ้าของ
ตาจ๋าตาจ๋า
เลยนะครับ
เดี๋ยวยืนซื้อครับไอ้ยืนซื้อเดี๋ยวเอาภาพหน้าปก
เอากระถิ่นเอามารับได้บ่อยบ่ใส่รถบ้าจ้ะ
โอ้ยครับ ของแท้ของแท้ นี่ครับมาแล้วมาแล้ว หาจีนครับ นี่ครับ
จีน
มีแต่รุ่นนี่ครับพี่น้องรุ่นโล
โลใส่โลนี่นะครับขาย
ใส่โลครับ ไหน
ส่วนรถเหรอ
โอ้ยโอ้ย ครับเข่าตาครับ ครับ มาครับ นี่ครับ โอ้เข่าตา ไทยจังไหนก็ มวนดีครับพี่น้อง ไทยจังไหนก็ไทยบนเร็วให้ดอกครับผมมื้อนี้คนมันหลาย ครับ เห่าไปเห่ามาอยู่นี่ เดี๋ยวก็ถือเองมันเรียนไปเรียนมาครับมันหลบ
เดี๋ยวโปงบ่โปงนั่นโปงแต่ยังนั่น
ได้รุ่นได้รุ่นครับ โอ้ย มาตรฐานมาตรฐาน
สบายใจ มามีปีโอ้ยแหบ่แตกซ้ำ ออกแง่ว่าเขมาเนี่ยเพลงบ่
เขาอีกวะ
กันมัน
เอาได้ที่อันด้วย บัตรได้บัตรนั่นครับบัตรเพี้ยน ครับ โอ้ ครับ ถือว่าพ่อครับคุณนะ เอาคุณถือว่าค่อยถือบันไดครับ นี่ครับ บรรยากาศครับบ้านนอกครับผม ยังมวน ไปยังพ่อ นี่มาอีกแล้วครับ โอ้คุณตากระถือคือดีๆครับ เดี๋ยวเบิ่งน้ำปลาเพิ่น ปลาจีนครับพี่น้อง ครับ
ปีนออก
ปิ้นออกบ่ น้องแขนนี่บ่
ปีนออกแห
โอ้ปิ้นออกครับพี่น้องโอ้ยใส่โลอีกแล้ว ครับ คุณ มาตรฐาน บ้า โอ้โห ครับนี่ตัวหนึ่ง ครับ ปลาตะเพียนหน่อยตัวนี้หัวตะไปบ่ตา ฮะ
มันปีนี่ละ
ครับ ปลาจีนกับตัวโลโลครับพี่น้องโอ้ ไปตัดเบิ้งปากตัดไป
3-6 เส้น
ปากแพ้ครับพี่น้อง ทารุ่นทารุ่น บรรยากาศดีครับ เขาไปจ้างหางเครื่องมาเปลี่ยนเพลงนะมาปุ๊พี่ปุ๊ เอาให้มันได้เอาให้มันได้พี่น้องทาเบิ่งอยู่ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งช่องนะครับผม มือน่ะผมตัดให้ลงเลย YouTube อ่ะ <laughs> ไอ้อุ้ยเขาอีหลีปลาจีนพี่น้อง โอ้ เอ้ย
ตรงเฮียมันไปอยู่
ของแท้ของแท้ โอ้โห
รุ่นด้วยกัน
เอ้ยตัวโลโลใส่โลใส่โลพี่น้อง ครับ นี่ได้ผลได้ผล ครับ
สองตัวแล้ว
มวนมวนมวนพามามวนครับพี่น้อง เอ้ย มาฐานมาฐาน
เรื่องใจเหนียวว่า
เอาอีกแล้วครับ ก่อนดูได้ดูครับ ทายใจเสียสมนี่ละ <laughs> ทายจะเล่าจะเล่าก็ได้หลายแต่พี่โตไง นำเข้าไป ตัดเข้าไป พากันเงาเข้าไป วันไหลวันไหลได้เมื่อย <laughs> เหี่ยพันเหี่ยพันครับปากคุณ นี่เขาเล่าอีกบ่นี่ เขาสุกตาโอ้ยบาทละโลบาทละโลคุ้มเลย เฝ้าเฝ้าเอาไหมหางไหม
คือวันนี้วัน
ขับมาเบิ่งปากแพร่ครับพี่น้อง ปากแพร่เพิ่นวันมักไว้ ผมว่ามันถืออยู่นะ ครับ แพร่หน้าเพิ่น ฮะซุมยุบซุมยุบ ทารุ่นทารุ่นครับปากแพร่นะครับ ซุมยุบซุมยุบ เบิ่งกันจ้าๆครับผมว่ามันถืออยู่เลย แต่ก็เบิ่งเอา พากันเบิ่ง ครับบรรยากาศบ้านนอกเฮา ฮึบฮึบครับพี่น้อง รุ่นว่าได้รุ่นวะ นั่นนะครับคืออีหลีครับ คุณ โอ้ ครับถืออีหลีครับปากนี้ครับ โอ้ขอทาขอทา เอา ทางพี่ โอ้ตาไหม ครับพี่น้อง ตายอีกแล้วครับ มึงครับ โอ้ยครับ ยกขึ้นตายกขึ้นตา เออนี่เป็น3-4 เมตรแล้วนั่น โอ้มาตรฐานมาตรฐาน โอ้ ครับ ฮะ โดนแล้วบ่ ออกแหได้บ่ โอ้ยออกไปแล้วครับเป็นว่าวันเมื่อกี้ แม่นเขาผมแม่นรอดเขาแหอยู่บ่ เอา ทารุ่นครับ มันถือกับเผามันสิบ่เขาอยู่บ่ ถืออยู่ครับเป็นว่าถืออยู่ครับ ครับซุ่มยุบซุ่มยุบครับ โอ้มวนมวนมวน โอ้ยสองสอง บ้า <laughs> โอ้ดีครับ
เป๋ไปแล้ว
ครับเตะเข่าเผาเตะ
เป๋ของเขา
นี่ครับ เอา
ใส่โลคือเก่า
ใส่โลใส่โล โอ้ยครับ มาตรฐานครับมาตรฐาน โอ้คุณครับ
ปลาอย่างตัวหนึ่งนวลจันทร์หน่อย
ปลานวลจันทร์หน่อย
ก็หูตัวนี้โอ้หูน้อย
ครับนี่ครับพี่น้องครับผม ครับพามามวนพามาเบิ่งวันแห
เอาพี่น้องผู้ที่ได้ปลาแล้วก็ขึ้นมาขายทางความน้อยการเด้อ
ของเฮา นะครับ
<laughs> มีผู้รับซื้ออยู่นะครับ
แล้วบ่หัวบ่ได้บ่ยันนี่
ตัวใหญ่ๆเขาขึ้นมาทั้งทีละทางความน้อยการทีละ
<laughs> มาจากบ้านไหนครับนี่ บ้านแฮอ๋อ โอ้มัน มีบ้านแฮเสลภูมิก็มาโอ้มีมากับสุบ้านครับพี่น้องบ้านพันขาง มาโฮมกันบ้านกุดแขเส้นแฮภาคอีสานมาหลายบ้าน รับซื้อก็มาครับอยู่ฝั่งเทิงโคโศกพุ่นครับไปประกาศ มาซื้อในสาเลย ฟังคุณเนี่ยปากข้างๆเนี่ยทายข้างๆให้พี่น้องได้บ้างเนี่ย เขาเลยบ่ พอนิดก็มาครับพุ่นเพิ่นขึ้นได้มุดแล้ว ฮะ เขาอีกแล้วโอ้ ปากนี่ไหม อันนวลจันทร์ครับ โอ้
นวลจันทร์นวลจันทร์บ่นี่
เสด็จ นี่ ครับเขาอีกแล้ว
ก้อยเสียบ
มาตรฐาน โอ้แน่นอนแน่นอน คุณฟังคุณกับเขาเพื่อน ครับ
มันบอกแล้วมันตายไปแล้วอยู่นี่
นี่ครับ โอ้เต็มแงงแล้วเต็มแงงแล้ว
ยังแล้ว
คือบ่มัดปากไว้เนี่ยมันสิบ่พัวออกบ่
เต้นอยู่
เอาขอดไว้เนี่ย พอนิดคือมุดด่วนแท้
ครับช่วงนี้ก็ พี่น้องเขากำลังกับปลาขึ้นมาขายเด้อ
ครับ
มาคนไหน คิดว่าจะขายปลานะครับต่อมาครับของด้วยกันนี่ล่ะ
ใช่ โอ้ยพออีกแล้ว ตาคือหมันแท้ นี่ครับพี่น้องโอ้ย
เดียวสิ
นี่ครับ ไหน ข้อเดียวเฝ้า โอ
เอา
้
ทางแม่ค้าเขากับมา
เราคือหมันแท้หลายหลายตัวแล้ว
เอาเด้อ เมื่อปลาขึ้นมาขายแล้ว
สีแล้ววะ โอ้ ขอท่าขอท่าขอท่า โอ้คุณนะครับ นี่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 โอ้ของแท้ครับของแท้อู้ คักคัก ใส่ มันขัง พนิดพนิด ใส่ใส่ คุณครับ ออกแล้วปลานิ่นมานั่นปลานิ่นปลานิ่นมานั่น โอ้ปลานวลจันทร์ โอ้มันไกลโพดมันไกลโพด ครับ ครับปลามันขางครับปลามันขางน้ำ แน่นอน ปลามันขางกลับมา โอ้แน่นอนครับแน่นอน บรรยากาศดี ครับพี่น้องก็คลิปนี้พามาเบิ่ง บรรยากาศวันแหบ้าน พุทธแขครับอ่างน้องเพิงครับก็ฝากไว้สำนีเด้อครับผมจังพอกันไหมคลิปหน้าครับนี่บรรยากาศดี มีแต่ปลานุ่นจันทร์ครับส่วนมากจะเป็นปลานุ่นจันทร์ครับผมครับสวัสดีครับผม เอาส่งถ่ายดูคนเขา โอ้โดดเร็ว คุณครับพี่น้อง โอ้ โอ้โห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  ครับ โอ้โหเพี้ยครับพี่น้อง นี่ยังอันนี้ปลายังนี่ ปลานิน ตะเพียน ครับปลาตะเพียน ครับ ไปครับจะพอกันไหมครับคลิปหน้าครับพี่น้อง